เชิญมารำมาสิอย่าทำหน้าเศร้า อำเภอปากพลีสู้เขาเข้ามารำร้องรวมกัน
ดีใจที่ได้เจอหน้า ไม่มาให้เห็นตั้งนาน ไทยพวนปากพลีเขายังคงมีพิพิธภัณฑ์
สวัสดีค่ะ นางสาวชุติการเทพจันทร์นะคะ เป็นกลุ่มผู้ผลิตบ้านช่างนุสิทธิ์อินค่ะ รับแกะสลักเขี้ยวเขางากะลาไม้งานป้ายทุกชนิดค่ะ รับทำงานแกะสลักตามสั่งทุกชนิดค่ะ ผลิตของเราผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ได้รับการพัฒนามาจาก เค บี โอ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์พญาครุฑตัวนี้ค่ะ พญาครุฑตรงนี้จะเป็นจะมีพุทธคุณนะคะดีเด่น ด้านเมตตาบารมีผู้คนเกรงขามนะคะ แล้วก็มีโชคลาภวาสนาด้วยค่ะ เชื่อกันว่าถ้าเกิดบ้านไหนบูชาพญาครุฑบ้านนั้นก็จะมีแต่ความสงบสุขค่ะ ช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้าบ้านด้วยค่ะ อันนี้ต่อยอดมาจากงานไม้ขนุนตายพายนะคะ เพราะว่าทางชุมชนจะมีพวกไม้พวกนี้ค่ะ ส่วนมากเขาตัดไปก็ไปเผาถ่าน หรือว่าไปทิ้งเราก็ต่อยอดจากพวกนี้มาค่ะ มาเป็นงานแกะสลักจากไม้ต่างๆ พวกนี้ค่ะ พอได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเนี่ยค่ะ ก็เลยมาเป็นงานพญาครุฑงานนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นจากไม้ในชุมชนทั้งหมดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นงานจากเขาควาย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราแกะจากหินค่ะ หินอันนี้จะเป็นหินสบู่ที่มีเฉพาะในจังหวัดนครนายกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็จะเป็นไม้พลูค่ะ เราต่อยอดให้สามารถใส่มวลสารได้นะคะ แล้วก็ถอดประกอบแล้วก็บรรจุแล้วก็เก็บไว้บูชาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นพระเศรษฐีนวโกฏ เศียรท่านทำจากไม้คูนค่ะ องค์ท่านก็คือตามสูตรเลยก็คือต้องทำจากไม้ยอป่า แล้วก็ฐานอันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษก็คือจะทำจากไม้ขนุน แล้วก็จะมีงานแกะจากงานกะลา อันนี้ค่ะจะเป็นงานแกะจากงานกะลาค่ะ อันนี้ก็เป็นใช่ค่ะกะลาตาเดียวแกะจากราหูนี่จะเป็นกะลามหาอุดนะคะ ก็จะเป็นตามความเชื่อเหมือนกันค่ะ แนวคิดก็คือเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์การพัฒนานะคะ เพราะว่าหนูนำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยค่ะ มาต่อยอด ไม่ให้มันสูญไม่ให้มันเสียหาย ไม่ให้มันถูกเผาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติหนูจะทำเฉพาะวัตถุมงคล แต่ เค บี โอ มาแนะนำให้ทำเกี่ยวกับสามารถตั้งโต๊ะประดับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นครนายกมีสี่อำเภอ
นครนายก มีสี่อำเภอ
นครนายกมีสี่อำเภอ
มีอำเภอเมืองบ้านนา
ปากพลีองครักษ์
เรามีสี่สิบตำบลเอ้ยวันนี้ร่วมคนสนุก
รำวงย้อนยุคสนุกเฮฮา